ชูวิทย์ได้พูดถึงที่มาของเงินหกล้านบาทดังกล่าวไว้อย่างชัดเจนพูดอย่างชัดเจนเลยนะว่าเป็นนายตำรวจสองคนที่เป็นคนเอามาให้ตำรวจชื่อออ่างและตำรวจชื่อปอปลาเงินในถุงกระดาษนั้นมีที่มาจากสารวัตรสัวเจ้าของเครือข่ายเว็บพนัน เอ็กซ์ แอล ในเครือเป็นต่อกรุ๊ปเงินในถุงนั้นเป็นเงินสีเทาที่มีความเกี่ยวโยงกับเว็บไซต์การพนันหรือการเปิดอาบอบนวดลาลิซ่าซึ่งชัดเจนว่าเป็นเงินที่มาจากธุรกิจผิดกฎหมายคนพวกนี้ผมรู้จักมากว่าสามสิบปีตั้งแต่ผมทำอาบอบนวดแม้ตนจะรับเงินมาแต่นำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสองแห่งคนบนโต๊ะมีทั้งตำรวจระดับนายพลสองคนและที่สำคัญระดับนายพลที่พี่ชูวิทย์พยายามเลี่ยงไม่พูดถึงพี่พูดความจริงครึ่งเดียวคนนี้มีตำแหน่งสำคัญเกี่ยวกับการปราบปรามพนันออนไลน์ซึ่งถ้าสังคมรู้ว่ามีตำแหน่งอะไรคงช็อกกันทั้งประเทศคุณชูวิทย์เองก็หลุดออกมาว่าถ้าปปงจะสอบตรวจสอบตัวเองเรื่องฟอกเงินก็สอบไปเลยเพราะว่าโยงกับคนในปปงเองทำไมพี่ชูวิทย์ต้องปกปิดคุณเอกรักษ์ออกมาปฏิเสธเสียงหลงผู้สื่อข่าวว่าไม่จริงผมไม่รู้จักคุณชูวิทย์เป็นการส่วนตัวอาจจะเคยพูดกันบ้างแต่นานแล้วสิ่งที่คุณชูวิทย์และคุณเอกรักษ์พูดนั้นเริ่มไม่สอดคล้องกันละพลตำรวจตรีเอกรักษ์กับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรู้สึกจะมี ดี เอ็น เอ คล้ายๆกันคนหนึ่งบอกว่ามาเพื่อมาพักผ่อนอีกคนบอกว่าอาชีพตำรวจนั้นเป็นงาน sideline นี่แหละครับท่านผู้ชมครับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของบ้านคุณเอกรักษ์ลิ้มสังกาที่ชูวิทย์พยายามปกป้องและไม่พูดถึงคุณชูวิทย์กลุ้มใจมากว่าทำยังไงที่จะปกป้องเอกไม่ให้เอกเผยชื่อออกมาตำแหน่งของเลขาธิการปปงนั้นเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่มากมีอำนาจล้นฟ้าจะตรวจสอบใครก็ได้ไม่ตรวจสอบใครก็ได้ก็ถามว่าในเชิงลึกแล้วคุณชูวิทย์ออกโรงขับไล่ผู้บริหารระดับสูงของปปงทั้งสองคนเพื่ออะไรคำตอบสั้นๆได้ใจความคือเพื่อเปิดทางสะดวกให้พลตำรวจตรีออ่างสามารถขึ้นมาผงาดเป็นเลขาปปงได้อย่างสะดวกโยธินยังไงเล่าแผน save เอกปปงพังครืนเมื่อภรรยาของเอกปปงพัวพันเว็บพนันคิงพินแปดแปดส่วนลูกนั้นก็มีข้อหาลักรถพุ่มกับโจ้ขายการแฉความเน่าเฟะของปปงครั้งนั้นของคุณชูวิทย์ที่แฟนคลับออกมาสรรเสริญเยินยอว่าเป็นฮีโร่เป็นผู้กล้าเป็นจอมแฉสรุปแล้วคนที่ได้ประโยชน์คือเพื่อนก๊วนชูวิทย์ส่วนผมประชาชนคนไทยที่เรียกได้ว่าหนีเหี้ยเจอห่าก็คงจะไม่ผิดนักละครับการแฉความเน่าเฟะของปปงครั้งนั้นของคุณชูวิทย์ที่แฟนคลับออกมาสรรเสริญเยินยอว่าเป็นฮีโร่เป็นผู้กล้าเป็นจอมแฉสรุปแล้วคนที่ได้ประโยชน์คือเพื่อนก๊วนชูวิทย์ส่วนผมประชาชนคนไทยที่เรียกได้ว่าหนีเหี้ยเจอห่าก็คงจะไม่ผิดนักละครับท่านผู้ชมครับมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยถ้าผมไม่พูดถึงกระบวนการพวกคุณชูวิทย์และเอกรักษ์ต้องการจะยึดปปง ก็คงไม่ได้เพราะคนที่คลุกคลีในวงการตำรวจจะทราบดีว่าอยู่ดีๆไม่ใช่เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่นายตำรวจคนหนึ่งจะข้ามห้วยมานั่งตำแหน่งใหญ่เป็นรองเลขาธิการปปงเพื่อปูพื้นในการขึ้นไปเป็นเลขาธิการปปงตำแหน่งของเลขาธิการปปงนั้นเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่มากมีอำนาจล้นฟ้าถ้าเราค้นข้อมูลย้อนหลังไปเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะพบเจอคอลัมน์จากสื่อหลายสำนักเช่นไทยรัฐคมชัดลึกฟันธงได้เลยว่าการย้ายพลตำรวจตรีเอกลักษณ์มาจากรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกนั้นเพื่อเตรียมตัวขึ้นดำรงตำแหน่งเลขาธิการปปงผมจะเอาตัวอย่างให้ฟังนะฮะจากคมชัดลึกคอลัมน์ส่องตำรวจเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โดยคอลัมนิสต์ที่ใช้ชื่อว่าหนึ่งตะวันพันดาวพาดหัวว่ายุคทองสีกากีทำไมต้องดันพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกัดนั่งเก้าอี้เลขาปปงคอลัมน์นี้เขาเขียนอย่างนี้ครับท่านผู้ชมยุคทองสีกากีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติรับโอนพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาดรองผู้บัญชาการภูธรภาคหกดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปปงตามที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเสนอปะองค์ทรงเครื่องเตรียมรับตำแหน่งเลขาธิการปปงแทนพลตำรวจตรี ปิยพันธ์ปิงเมืองที่จะเกษียณในราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วมาดูไทยรัฐบ้างคอลัมน์กากบาทเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมระบุเช่นกันว่าอีกข่าวดีของตำรวจกับว่าที่เลขาปปงพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองเลขาปปงเกษียณมีชื่อพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาดรองผู้บัญชาการภูธรภาคหกเป็นตัวเลือกพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขลงนามคำสั่งโอนพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ไปเป็นรองเลขาธิการปปงรอจ่อคิวนั่งเก้าอี้ใหญ่เลขาปปงเป็นนายตำรวจอีกคนที่ถูกเลือกใช้งานคำถามที่น่าสนใจทำไมจึงเกิดเกมยึดปปงและเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างมากณเวลานี้ท่านผู้ชมยังจำแผนผังอาณาจักรพนันออนไลน์ที่ผมเคยแสดงให้ท่านผู้ชมดูในรายการและแจกผ่าน Facebook ผมไปหลายร้อยรอบแล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปปงนั้นเป็นหนึ่งในสี่องค์กรหัวใจภาครัฐที่มีภารกิจโดยตรงในการปราบปรามบรรดาเว็บพนันและอาชญากรรมออนไลน์ทั้งหลายร่วมกับตำรวจไซเบอร์ ดี เอส ไอ และกระทรวง ดี อี หากอำนาจในการบริหารจัดการปปงตกอยู่ในมือใครถ้าเป็นคนดีประเทศชาติก็รุ่งเรืองถ้าเป็นคนชั่วโจรก็ครองเมืองพ่อค้ายาเสพติดพ่อค้ามนุษย์เจ้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์กลายเป็นเสือติดปีกด้วยเหตุนี้ท่านผู้ชมครับตำแหน่งผู้บริหารเลขาธิการปปงจึงมีความหอมหวานมากเป็นพิเศษใครๆก็อยากจะส่งพรรคพวกคนตัวเองมานั่งเพื่อครอบครองอำนาจตรงนี้ย้อนรอยคดีดังท่านผู้ชมจำคดีของ นายอ้ำได้ไหมแยมกับอ้ำรวยอู้ฟู่เพราะทำเว็บพนันเข้าทางของคุณชูวิทย์ตีเมืองขึ้นปปงเด้งปิยพันธ์รายละเอียดเกี่ยวเรื่องนี้ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิในตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าในตอนย่อยที่ผมพูดอวดรวยไม่เกรงใจใครออกอากาศเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในตอนนั้นนายชูวิทย์ชูวิทย์กำลังง่วนลุยอยู่กับเรื่องของตู้เห่าทุนจีนสีเทาที่กินเวลายาวนานเป็นเดือนและกระแสก็เริ่มซาลงคุณชูวิทย์ก็เลยได้ทีกระโดดลงมาเล่นเรื่องนี้ด้วยในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วนายชูวิทย์ได้เขียนชื่อชาร์ตในกระดาษระหว่างการแถลงข่าวโดยระบุว่าอ้ำ พี เอส วี หรืออ้ำภูมิพัฒน์รวมทั้งนายแทนไทยนายชูวิทย์ระบุด้วยว่านายอ้ำภูมิพัฒน์นอกจากจะเป็นเจ้าของเว็บพนันเว็บหนังเถื่อนเว็บถ่ายทอดสดฟุตบอลเพื่อนเว็บโป้ใหญ่ระดับประเทศมีเงินหมุนเวียนกว่าเป็นพันพันล้านบาทแล้วเจ้าตัวยังมีความสนิทสนมเป็นเด็กในคาถาของบิ๊กปิงผู้บริหารของสำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงินเลขาธิการยังเป็นหน้าเสือนายอ้ำเป็นหน้าเสือคอยวิ่งเต้นเคลียร์ตั๋วหรือเงินสินบนกับทางเจ้าที่ระดับสูงปปงให้กับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์ เครือข่ายใหญ่ๆอีกหลายสิบเว็บบิ๊กปิงปปงนั้นนายชูวิทย์ระบุชัดเจนว่าคือพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองเลขาธิการปปงนอกจากนี้แล้วชูวิทย์ยังออกโหมโรงเปิดโปงอ้ำภูมิพัฒน์ด้วยว่ามีหลักฐานยืนยันความสนิทชิดเชื้อของอ้ำภูมิพัฒน์บิ๊กปิงจากภาพวงจรปิดที่จับภาพอ้ำภูมิพัฒน์เข้าออกสำนักงานปปงเป็นว่าเล่นหิ้วเหล้าดีๆไวน์ชั้นเยี่ยมๆขึ้นชั้นสามอยู่บ่อยครั้งระยะหลังถึงขั้นนั่งดื่มนั่งดริงกันเลยโดยมีเด็กเอ็นคอยชงเหล้าและลูกสมุนของบิ๊กปิงที่โตข้ามหัวคนปปงมานั่งบริการชูวิทย์แถลงสำทับว่าเมื่อการบริหารงานในปปงเป็นอย่างนี้แล้วตัวเองขอเปลี่ยนชื่อปปงเป็นป้องปิงเงินพลตรีปิยพันธ์ปิงเมืองหรือปิงตอนนั้นเป็นประธานกรรมการปปงซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการปปงถึงแม้จะเกษียณอายุไปแล้วในตำแหน่งเลขาแต่ยังมีอิทธิพลคงอยู่ต้องลาออกนอกจากนี้แล้วยังผลักดันให้นายเทพสุบวรโชตรารองเลขาธิการปปงรักษาการแทนเลขาธิการให้ลาออกไปพร้อมกันด้วยคุณเทพสุบวรโชตราซึ่งปัจจุบันเป็นเลขาธิการปปงเป็นข้าราชการพลเรือนที่ไม่ใช่ตำรวจคนแรกที่ได้ขึ้นมาเป็นเลขาธิการปปงคุณชูวิทย์สำทับเลยนะในการแถลงข่าวว่าถ้าบิ๊กปิงพลตรีปิยพันธ์ไม่ยอมลาออกตัวเองก็มีหลักฐานเด็ดที่พร้อมจะแฉเพิ่มเติมบอกหลังจากนั้นท่านผู้ชมครับเพียงสามวันเองสิบเก้าธันวาคมสองพันหกสิบห้าพลตรีปิยพันธ์ได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งประธานปปงแล้วอ้างว่ามีปัญหาด้านสุขภาพซึ่งนายชูวิทย์ยังเขียนชื่นชมพลตรีปิยพันธ์ด้วยว่าประธานปปงลาออกผมพาดพิงถึงประธานปปงทำให้ท่านตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งต้องยอมรับว่าเป็นลูกผู้ชายชื่นชมความกล้าหาญในการตัดสินใจประเด็นเรื่องนี้อยู่ที่ไหนในเวลานั้นท่านผู้ชมยอมรับไหมว่าถ้าท่านผู้ชมที่ไม่รู้เรื่องตื้นลึกหนาบางของเรื่องราวจับไม่ได้ไล่ไม่ทันว่านายชูวิทย์กำลังเล่นเกมอะไรอยู่ก็ออกมาปรบมือเชียร์แต่ท่านผู้ชมครับเมื่อเวลาผ่านไปมีเหตุการณ์ที่พิสูจน์แล้วว่าความจริงมีหนึ่งเดียวการกระทำของคุณชูวิทย์ในการไล่บี้บิ๊กปิงพลตำรวจตรีปิยพันธ์ให้ลาออกนั้นจริงๆแล้วไม่ได้เป็นการปัดกวาดหรือล้างบ้านสำนักงานปปงให้สะอาดขึ้นโดยความจริงแล้วเป็นการกระทำที่มีวาระซ่อนเร้นเป็นเกมการแย่งชิงอำนาจในปปงซึ่งท่านผู้ชมได้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างละเอียดจะพบว่าในการแถลงข่าวเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคุณชูวิทย์ไม่ได้ไล่พลตรีปิยพันธ์ประธานปปงเพียงคนเดียวแต่ยังไล่นายเทพสุบวรโชติรารองเลขาธิการปปงที่ขณะนั้นรักษาการตำแหน่งเลขาธิการปปงให้ออกด้วยก็ถามว่าในเชิงลึกแล้วคุณชูวิทย์ออกโรงขับไล่ผู้บริหารระดับสูงของปปงทั้งสองคนเพื่ออะไรคำตอบสั้นๆได้ใจความคือเพื่อเปิดทางสะดวกให้พลตำรวจตรีออ่างของคุณชูวิทย์หรือพลตำรวจตรีเอกรัฐลิ้มสังกาศสามารถขึ้นมาผงาดเป็นเลขาปปงได้อย่างสะดวกโยธินยังไงเล่าสรุปท่านผู้ชมการแฉความเน่าเฟะของปปงครั้งนั้นของคุณชูวิทย์ที่ผมประชาชนทั่วไปที่แฟนคลับออกมาสรรเสริญเยินยอว่าเป็นฮีโร่เป็นผู้กล้าเป็นจอมแฉสรุปแล้วคนที่ได้ประโยชน์คือเพื่อนก๊วนชูวิทย์ส่วนผมประชาชนคนไทยที่เรียกได้ว่าหนีเหี้ยเจอห่าก็คงจะไม่ผิดนัก